แต่กี้แต่ก่อนเว้าถึงความเก่าความหลังกลับมาเล่นอยู่แถวนี้แหละครับ ท้องไร่ท้องนา เห็นบรรยากาศแล้วก็คิดฮอดความเก่าความหลัง ก็โดนนานแล้วโดนเติบแล้วนะครับ มื้อนี้ก็ถือโอกาสจะผ่านเข้าไปส่งผลิตภัณฑ์ให้คุณแม่ทาง บ้านดูขุนหาญนะครับเพิ่นสั่งผลิตภัณฑ์ในเครือของบ่าวบุญมาพันดวงนะครับก็ถือโอกาสสวัสดีพี่น้องสุขุสุคนที่ผ่านเข้ามาติดตามนะครับรับชมนะครับช่องบุญหลายสายยาวครับกับรายการ เยี่ยมยามถามข่าวนี่บ่าวบุญหลายนะครับกะสิพาไป ให้พี่น้องได้เจอกับผู้กินผู้ดื่มผลิตภัณฑ์ในเครือ ของบ่าวบุญมาพันดวงช่องบุญมาทีวี67ครับคุณแม่จอยแล้วกิน10กว่าขวดแล้ว มื้อนี้สั่งโฉมใหม่ไปกินนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศของคุณแม่เล่านะครับเป็นจะได้แน่นะครับ เดินทางกันครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเยี่ยมยามถามข่าวครับมื้อนี้มานั่งเว้ากับคุณแม่นะครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ สวัสดีครับคุณแม่ชื่อหยังก่อครับ
ชื่อแม่จอย ทองละมุน
แม่จอยเนาะ
จ้า
มื้อนี้เอาเสื่อมาฝากคุณแม่พร้อมนะครับเดี๋ยวรบกวนให้คุณแม่ใส่เสื้อก่อนแล้วจังพูดคุยกันนะครับคุณแม่จอยทางบ้านดูนะครับ
หมู่ 8 จ้า
หมู่ 8ขุนหาญเฮานี่นะครับนี่ใส่เสื้อผู้บ่าวไทยบ้านเรียบร้อยสั่งน้ำสาหร่ายแดงไว้2ขวดกินหมดจักขวดละคุณแม่
ขุนหาญ จ้า 12จ้า
12ขวด
จ้า
โอ้กินมาโดนมานานแล้ว
จ้า
เป็นจะไดอาการสุขภาพตะกี้ตะกอนครับเป็นหยังคุณแม่
โรคหอบ โรคไอ ความดัน
หอบไอ
ความดัน
ความดัน
จ้า
ครับเป็นจะไดแน่กินแล้วสุขภาพ
กินแล้ว สุขภาพดี
ครับ
มีแรง กินข้าวแซ่บ นอนหลับ
ครับ
จ้า
มีหยังสิฝากบอกพี่น้องที่ยังบ่ทันได้กินของบ่าวบุญมาแน่ครับ
ไผบ่ทันได้กินก็กินเด้อจ้า พี่น้องเอ้ย
ครับ
อันน้ำบ่าว น้ำสาหร่ายแดงบ่าวบุญมา
ครับคุณแม่นี่กินมาหลายเนาะ
คุณแม่กินมา12ขวดแล้ว
12 ขวดแล้วโอ
มีแรง ดูดี
้ ครับ สดชื่นสดใสขึ้น
สดชื่นสดใส
ครับผมอ้าวมื้อนี้ก็มาเยี่ยมยามมา ถามข่าวเอาเสื้อมาฝากมาต้อนคุณแม่นำพร้อมนะครับ
จ้า
มื้ออื่นมื้อหน้าบ่าวบุญหลายก็สิมาเยี่ยมยามใหม่เด้อคุณแม่เด้อ
จ้า
ขอบคุณหลายๆให้อยู่ดีมีแฮงขอบคุณครั
จ้า ขอบคุณคือกันค่ะ
บ
เยี่ยมจ้า เยี่ยม เยี่ยม
เยี่ยมเลยเนาะแม่เนาะ
จ้า เยี่ยม
มาส่งผลิตภัณฑ์ให้คุณแม่ครับสุดยอดครับสาหร่ายแดง
เยี่ยมจ้า เยี่ยม เยี่ยม
เยี่ยมเลยเนาะแม่เนาะ
จ้า เยี่ยม
ครับ กะส่งเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณคุณแม่จอยครับ ทางบ้านดู่นะครับ ทางขุนหาญ กินดื่มผลิตภัณฑ์ในเครือของบ่าวบุญมาพันดวงไป 12 นะครับ แล้วก็สั่งขวดที่ 13 14 ไปกินดูแลเบิ่งแยงสุขภาพร่างกาย ผู้ใดบ่ทันได้ตัดสินใจก็ลองกินเบิ่งนะครับ ผลิตภัณฑ์มากมายหลากหลาย เบอร์โทรกับเบอร์เก่าครับ 089 422 3471 ขออนุญาตเดินทางนะครับ ไปจุดต่อไปพี่น้องนะครับ แต่ว่าก่อนสิล่ำลารายการนะครับ มื้อนี้กะถิ่มท้ายโดยหนึ่งผลงานเพลงของช่องบุญหลายสายยาวนะครับ บ่าวบุญหลายเอามาฝากมาต้อนคุณพ่อคุณแม่พ่อใหญ่แม่ใหญ่กัน ฟังเพลงนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนำแหน่ เพลงใหม่ๆ เดี๋ยวจะออกมาให้ได้ฟังกันบ่โดนบ่นานนะครับผม จั่งใดก็เป็นกำลังแรงใจให้ลูกๆหลานๆแหน่เด้อ ขอบคุณท่านประธานครับ ดร. บุญมา พันดวง พร้อมกับผลิตภัณฑ์น้ำสาหร่ายแดงนะครับ ที่เป็นรูปโฉมใหม่นะครับ เข้มข้นยิ่งขึ้นนะ ด้วยคุณค่าประโยชน์ที่จะดูแลเบิ่งแยงสุขภาพร่างกาย ถนนคือเป็นจั่งซั้น คือเป็นสีสันๆ เอาไปก่อนครับพี่น้องครับ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนทุกท่าน สวัสดีครับ คำว่าบุญบุญนี้ บ่มีไผสิปันแจก บ่ฮ้อนแห่เคิ่งใด คือไม้ผ่ากลาง คำผญากรเก่า ผู้แก่ผู้เฒ่าสอนสั่ง ให้ผู้เกิดได้ใหญ่หลัง ได้ฮ่วมสร้างไว้บุญนี้ คำว่าฮักคือกัน บุญสวรรค์เด้อสร้าง สองใจได้มาฮ่วมทาง เป็นจั่งบุญอีหลี ฮักแพงแบ่งปัน ฮ่วมฝันกันไปจั่งซี้ สิฮ้อนสิหนาวบ่หนีจากกันไปไส เป็นบุญหลายที่ได้ฮัก เป็นบุญมาก ที่ได้เคียงคู่บุญวาสนา มีบุญมาซอยอยู่ บุญคำบุญสู่จังได้ฮักกันมั่นแก่น บุญสร้างบุญก่อ บุญต่อทางฮักมั่นคง บุญนำบุญส่ง ซื่อตรงจนสุดสายแน่น บุญมีบุญโฮม โจมฮักเฮาเหนียวแน่น สร้างสมบุญไว้เด้อแฟน ฮักกันมั่นแก่น บ่มีเสื่อมคลาย